และก็แก้มือแก้มือนะครับ อูริวเปลี่ยนไปผมรับไม่ได้ อีวิน อ่า เข้ามาเข้ามามันยากไหมครับมันคืออะไรเหรอ มีคอกหัวขาวยากไหมครับยากนะ ผมไม่ลงอีเวนต์นะครับไม่เป็นไรครับไม่ลงอีเวนต์ไม่เป็นไรครับไปลงอื่นได้นะไม่ต้องเล่นกับผมก็ได้นะเอ้ยวันนี้มีโอ๊ยอะไรอะแบงค์แบงค์ศูนย์หกหกจ้า <laughs> คืออะไรวะแบงค์แบงค์หกหกเลย <laughs> โคตรเกรียนเลยฮะนะฮะ อันนี้ครับ ศูนย์ศูนย์หกหกนะไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์หกนะศูนย์ศูนย์หกหก เออรีบจัดรีบจัด เออรีบจัดนะฮะ อืม เมื่อกี้ก็แพ้เว็บแรกไปแล้ว ยูกิไงทุกคนยูกิเข้าตู้แซดครับ ยูกิหกดาวเฟี้ยวมากเลยนะใครได้ ครับ ยูกิหกดาวน่าจะดีนะครับน้องชายไปสุ่มได้นะ อ้าวผมไปวางนี่เฉยเลยเฮ้อบูมาเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ พี่ผมเข้า All Star ไม่ได้ทำไมเข้า All Star ไม่ได้ครับ เอเนลเข้าครับมันเปลี่ยนเอเนลคือตัวไหนน้องชาย ตัวไหนอ่ะ ห้าดาวเหรอ อืม เอ้ย no skip นะทุกคน no skip นะ no skip นะ no skip นะ สวัสดีครับพี่พี่พี่ว่าไงครับพี่เกม ปล่อยยูกิมาเป็นตัวหลุดใช่เหรอครับ ใช่เหรอยูกิตัวหลุดเหรอ ใช่ แต่ตอนนี้ยูกิมันอ๋อเกมมันพังใช่ไหมอ๋อเกมมันพังนะ แล้วถ้าแล้วผมสุ่มผมจะได้ยูกิหกดาวป่ะวะ เพราะว่าเกม เอ้ยทุกคนวางอูริวหน่อยดิเร็ววิ่งมาแล้วเนี่ย เออ ดูดิ น้องขายตัวหน่อยดิอ่า มันวิ่งไวนะน้องขายอ่ะไอ้น้องมันวางข้างหน้านะครับ วันนี้ผมมาดูไลฟ์พี่อีกแล้วโอเคครับขอบคุณครับ เดฟลืมเอาโค้ดออกอ๋อโอเคมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตู้แล้วพี่โอเคเปลี่ยนตู้ใช่ปะ โอเคโอเค เออว่ะใช่ตาสีขาวจริงว่ะ ก็ ใช่ใช่เราต้องวางตัวข้างหลังครับวางตัวข้างหลังตรงนี้ครับ สวัสดีครับมาเลยครับ พี่แจกตัวตอนไหนพวกผู้ติดตามหกพันสามร้อยครับ อ่าไม่รู้เหมือนกัน คนวางอูริวทุกคนวางอูริวเร็วทุกคนวางอูริวเร็วเร็วเร็ววางอูริวเร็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 ว โมเดลเก่าครับ ใหม่มันก็ออกไปเทคแบบ สวัสดีครับพาลงอินหน่อยครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกนะครับเดี๋ยวแบกลงคนอินนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากดติดตามเลยทุกคนมากดติดตามเร็ว วางตัวดีวางตัวดีวาง buff ด้วยวาง buff ด้วย วางตัว วางตัวทุกคนวางตัวเร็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 ว ยูกิมาอีกแล้วพี่ ตัวอะไรเหรอเวลตัน อ๋อน้องก็อัพอัพมันสิอัพอุริวสิ นะครับ เร็วทุกคนอัพเร็วอัพอุริวเร็วอัพอุริวอัพอุริวให้ตามเร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะ อัพอัพหน่อยอัพหน่อยอ่ะทุกคนอัพหน่อย สวัสดีครับพี่ตู้แซดตัวอะไรครับยุกิครับน้องชาย นะครับโทรศัพท์ผมไม่ไหวนะอ๋อไม่ไหวแล้วครับไม่เป็นไรครับ เข้ามาดูกันก็ได้นะทุกคนอืมไม่ไหวก็เข้ามาดูได้นะครับ ทุกคนเร็วทุกคนอย่าให้มันมันจะหลุดแล้วทุกคน อ่า อย่าลืมมาติดตามใน YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะยังไม่กดติดตามติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ YouTube ชื่อมหาเทพแบงค์แบงค์เหมือนกันนะครับ อืม เฮ้ยลูฟี่ว่ะเฮ้ยลูฟี่ว่ะลูฟี่ว่ะโคตรเท่อะ หน่วยสิบหลายพันหมื่น เออใส่ออฟด้วยเหรอเท่มากครับ เอ้ยอัพตัวดิอัพตัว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  แล้วตัวหลุดแล้วเนี่ยตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้ว ดู damage ผมที่หนึ่งอะครับ รหัสคืออะไรครับพี่เข้าเซิร์ฟบียังไงอยู่ที่เพจเลยมาเข้าดิสก็ได้มาเข้าดิสมาคุยกันแต่ผมทิ้งทิ้งเซิร์ฟบีให้ นะครับ คนดูเก้าสิบเก้าใช่คนดู bug หรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนคนดูมัน bug อะ ใช่ ใช่ใช่ต้องออก stream แล้วเข้าใหม่นะครับ แล้วมันก็มาเหมือนเดิมแล้วมันก็ไปเก้าเก้าเหมือนเดิม ใช่มันกวนนะไอไอทีมงานมันกวนผมนะ ใช่ มันต้องโดน มันต้องโดนนะเนี่ย ใครชื่อไปแบงค์ศูนย์ศูนย์แปดวะเนี่ยไม่วางตัวเลยอะ <laughs> แม่งปั๊มแต่เงิน <laughs> แม่งปั๊มแต่เงินโอ้ตอนนี้ตอนนี้มีแบงค์ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้าคือตัวจริงนะทุกคนอย่าอย่าอย่าทักผิดคนนะ เออมันมีแบงค์ศูนย์ศูนย์สิบด้วยนะ ใช่ใช่มันมีแบงค์ศูนย์ศูนย์หกหกจ้าด้วยนะ แบงค์ศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะ อ่า อ่า วันศุกร์อีเวนต์จะหมดครับใช่ใช่หกสิบห้าคนใช่ไหม ได้เล่นกับพี่แล้วเย้ดีใจด้วยนะครับแล้วน้องก็เข้าเซิร์ฟวีเป็นนะครับ ลิงก์ดิสอยู่ตรงไหนครับลิงก์ดิสอยู่คลิกลิงก์เลยครับน้องชายคลิกลิงก์เลยคลิกลิงก์ไปที่เพจเลย คลิกลิงก์อยู่ที่เพจเลยผมไม่ปฏิสามเอง โอเค อ่า กดไลค์นะกดไลค์นะอย่าอย่าอย่าหากด dislike นะกดไลค์นะกดไลค์คลิปให้พี่นะ อ่ากดไลค์คลิปให้พี่นะครับเออ เอ้ยไปไปไปละไปเล่นตรงนู้นไป เฮ้ยใครเอาลงสายฟ้าอย่างโก้เลยว่ะ เอ้ยมีมีรักซัดด้วย มีรักซัดด้วยเฮ้ยเอ้ยตัวสีชมพูตัวอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ มั่วละ มั่วละ เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ก็เข้าตู้ครับรอก่อนเดี๋ยวโจ๊กเกอร์เข้าตู้ครับรอก่อนรอก่อน ถ้า สวัสดีครับเราต้องรอดเราต้องรอด <laughs> ใช่ไหมอีเวนต์อะไรเหรอครับอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวมันจะหมดวันศุกร์นี้แล้วนะครับพี่ครับขอตัวหน่อยได้เลยครับเดี๋ยวแจกตัวนะครับผู้ติดตามครบ หกพันสามร้อย เมื่อไหร่แจกตัวเลยนะครับ แล้วหน่วยสำรวจ <laughs> รอก่อนรอก่อนทุกคนรอก่อนนะ ต้องแยกประสาทให้เป็นนะน้องๆ อ่า อย่าอย่าลืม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 อัพตัวละครด้วย ตอนนี้ damage ผมที่หนึ่งนะครับ เอ้ย damage ที่หนึ่งแจกหัวส้มไป แจกหัวส้มหนึ่งตัวไป ได้ได้ได้ ข้อหายังไม่ได้แจกตัวเลยวันนี้ วันนี้ยังไม่แจกตัวเลย นะ แจกตัวไป damage ที่หนึ่งแจกหัวส้มไป จะแพ้จะชนะไม่สนใจ แจกหัวส้มครับ damage ที่หนึ่ง ใช่แล้ว <laughs> เกือบสุดท้ายเลย เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ขอตัวหน่อยได้ครับเดี๋ยวแจกตัวนะ ตอนนี้ผมแจกตัวที่หนึ่งนะ ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งในการลงอีเวนต์นะ ผมแจกตัวหัวส้มไปเลย นะครับเหลือตัวมันเยอะอะตัวมันเยอะจริงนะครับ อะไรนะ อะไรนะ อะไรอะ คีย์จดเลย คีย์จดคืออะไรอะ สวัสดีครับ เล่นด้วยครับพี่ มาเลยครับน้องชาย ไปดูคลิปใน YouTube ผมยัง ไปดูคลิปใน YouTube ครับ มีคนดูยี่สิบคนแล้วนะว่าสุดยอดไปละเยี่ยมไปเลย เอาเรื่อง ใช่เหรอ ล้านวิวเลยเหรอ ค้างค้างเครียด <laughs> ใช่ คนระดับคนละระดับกันนะครับ เอ้ย ใครใครใครแซงหัว ครับผม เดี๋ยวผมจะขับรถ ขับรถเหยียบเหยียบผลไม้นะฮะสวัสดีครับ เสียงเบาจังไม่เบานะ <laughs> เดี๋ยวให้ของขวัญครับขอบคุณครับ เล่นด้วย อัปเดตแล้วเหรอครับ อัปเดตแล้วครับ พี่ผมหาเพจพี่ไม่เจอ คลิกลิงก์ดิน้องชาย คลิกลิงก์ยัง คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ยัง เออ ใช่ ปัดขวาคลิกลิงก์เลยนะ ใครที่ยังเข้าดิสไม่เป็น เข้าเพจไม่เป็นนะ ใครอยู่ในเซิร์ฟวีพี่บ้าง โอ้ มีคนอยู่ในเซิร์ฟวีพี่เยอะมากเลย ตอนนี้ก็สิบสองคน ข้างนอกก็จะมีเยอะอยู่นะ แล้วมีลงอินลง story อยู่นะทุกคน ก็ไปเล่นกันได้นะเซิร์ฟวี เซิร์ฟวีมีแต่ของดีๆอ่ะ นะฮะ ตัวใหม่มาใช่ครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรเข้ามานะ พี่ผมดีใจมาก TikTok มันขึ้นฟีดให้ผมแล้วขอบคุณครับเข้ามาเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์พี่ก็ได้นะหรือไม่ก็พิมพ์มหาเทพแบงค์แบงค์นะ เออ ผมกดติดตามมาแล้วครับหนึ่งปียังไม่ได้ตัวรักตัวเลยอ้าวจบแล้ว ไหนกัน ใช่ครับอูริวเปลี่ยนไปครับคนดู นะครับผมมีขุมทรัพย์หนึ่งตัวครับพี่โอ้ยเยี่ยมไปเลยขุมทรัพย์คือตัวอะไรอะ เมื่อคืนตัวอะไรครับน้องชายอยากได้เพชรเยอะๆครับไปลงอินครับน้องชายไปลงอินนะครับแล้วทำ damage เยอะๆนะครับจะได้เพชรเยอะๆนะครับ กดติดตามด้วยกดติดตามแล้วก็มีคลิปลงทุกวันใน YouTube นะ มีคลิปลงทุกวันนะ ได้ได้ได้ อย่าลืมไปติดตามใน YouTube ด้วยนะฮะ ใช่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก ใจผมสลายฮะมุง เอ้ยอัพตันหรือยังเนี่ยมีเอ้ยสงสัยต้องเอา damage คืนละถ้าผมขึ้นถ้าผมขึ้นที่หนึ่งคุณไม่ได้คุณไม่ได้ตัวนะฮะถ้าผมขึ้นที่หนึ่งแทนคุณไม่ได้ตัวนะ เออ ถ้าผมขึ้นที่หนึ่งคุณไม่ได้ตัวนะผมจะแซงแล้วนะผมจะแซงแล้วนะ ผมจะเอาแซงแล้วนะ <laughs> ถ้าผม damage เนี่ยขอเอาตัวคืนเลยนะเออแป๊บนึงนะขอกำลังลงตัวนะทุกคน ชื่ออะไรครับ ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่ได้โดน nerf ไกลกว่าเดิมครับ สวัสดีครับไม่มีคนโหดใช้เลยครับเดี๋ยวรอแจกตัวนะครับน้องชาย กดติดตามใน YouTube ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ด้วยว่ามาจากโย TikTok นะ ก็ติดตามมาจาก TikTok นะแล้วก็พิมพ์ชื่อนะชื่อตัวละครนะครับ เราจะสุ่มแจกนะครับ แล้วผมลง buff ตรงนี้ให้นะ แล้วผมลง buff ตรงนี้ให้นะ อืมมันมันมันรู้สึกว่ามันยาวกว่าเดิมนะธนูโอริวอ่ะ พี่ก็จะโหดเกิน <laughs> แล้วผมลง buff ให้นะ โอเค ทำ damage ได้นะครับทำ damage ตอนนี้ damage ผมขึ้นมา หก เอ็ม แล้วนะ ผมจะแซงแล้วนะ ผมจะแซงแล้วนะ สวัสดีครับ พี่เอาตัวแรกของขวัญได้ไหมครับ แลกได้ครับน้องชายต้องเวลสี่สิบนะครับ ตัวที่ดีที่สุดใน All Star คืออะไรครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ อืม มันแล้วแต่ช่วงนะน้องชาย มันแล้วแต่ช่วงนะครับ คิระก็โหดนะน้องชายเอาไปเล่นได้นะ damage เยอะ ไม่ได้เอาตัว damage มาจบแล้ว <laughs> เอาดู damage ผมจะจะขึ้นจะแซงนะจะแซงนะ ผม up ตัวอย่างเดียวตอนนี้ไม่สนใจ อันนี้ผมไม่สนใจ ตอนนี้ damage ผมคือปังสุดอะตอนเนี้ยปรับไปด้วยเอา buff ให้ด้วย อ่า buff แล้วผมวน buff ให้ damage มาแล้ว damage มาแล้วทุกคน damage ผมมาแล้ว เอ้ยเป็นที่หนึ่งมันสามสิบเจ็ดแล้ววะ เอ้ย ที่หนึ่งไม่สามสิบแปดแล้วอะ เอ็งวางตัวอะไรวะ <laughs> ที่หนึ่งวางตัวอะไรครับ ที่หนึ่งวางตัวอะไรเอ่ย รีวายชัวร์เลยว่ะ ไม่น่าใช่ อะไรนะครับ แต่ก็ประมาณบ่ายครึ่งครับ ลงบ่ายครึ่ง โอเคแล้วทุกคน โอเค โอเค ได้อยู่นะทุกคน พี่ว่าไงครับ อ่า พี่แต่ผมไม่มีตัวทำไงดี น้องแค่ขยันเล่นนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตัวนะครับ ตัวทำเงินอัพเท่าไหร่แล้วครับ ตัวทำเงินอัพน้อยอยู่เลยนะครับน้องชาย เอาแค่แปดพันแปดเอง ได้แค่หมื่นสองเองนะครับ เออ ตัวที่หนึ่งวางวีฮอคใช่เหรอ อยู่ไหนวะ วีฮอคอยู่ไหนวะ วีฮอคอยู่ไหนอะคนดู ผมหาไม่เจออะ ไหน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  อ๋อ ถึงว่าแหละ วีฮอคกี่ดาวเนี่ย วีฮอคกี่ดาว อันนี้อันนี้คือ ไม่ไม่อันนี้กี่ดาวห้าดาวหรือหกดาวครับมีฮอกเนี่ย ว้าว เออพี่โหต้องใช้สิบตัวนะ มันแลกได้นี่ห้าดาวอ่ะ อ๋อหกดาว อือฮึโอ้โห ผมไม่ได้เอาตัว damage มา สวัสดีครับผมไม่สน damage ผมสนคะแนน <laughs> โอเคคะแนนได้จากอะไรครับ อ๋อสวัสดีครับพี่ครับผมขอมาละละได้ไหมครับได้เลยครับวันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธปะ พี่ยูกิโหดไหมครับโหดครับ เคยครับเคยครับ ถ้าจะเข้าต้องเตรียมหูดีๆนะครับ <laughs> ใช่ครับ พี่ผม พี่ผมอยากเข้าผมอยากลง Infinity กับพี่ครับได้เลยครับผมไม่มีตัวดีๆเลยขยันฟาร์มนะทุกคนเดี๋ยวก็ได้นะพิงกี้ดีไหมครับดีครับ ทุกคนตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้ว คนลงด่วนดำมาดิแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว <laughs> รีบรีบรีบ ทุกคนดูดิ ผมนำศูนย์ศูนย์แปดใช่ไหมศูนย์ศูนย์แปดนำว่ะ ศูนย์ศูนย์แปดคือคนไหนอะ เวลร้อยเก้าเหรอโอเค <laughs> แล้วแล้วเราก็แพ้นะครับถือว่าเรามาไกลอยู่นะทุกคนเรามาไกลมากเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์แปดไม่ได้ลงมีฮอกนะ ไปไกลมากนะฮะก็ถือว่าแจกตัวแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวศูนย์ศูนย์แปดนะครับมาเจอพี่ที่ summon นะเดี๋ยวพี่จะให้ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวออกเข้าใหม่สักครู่นะทุกคน อะไรนะผมขอตัวโอบิโตะโอบิโตะยังไม่ได้เลยครับผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ยังเลยครับ คนดูยังไม่ครบเลย ผู้ติดตามยังไม่ครบเลย ผู้ติดตามใน YouTube ยังไม่ครบเลยนะครับ ยังไม่ครบสามร้อยเลยนะ เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะครับ ออกเข้าใหม่เข้าเซิร์ฟวีสักครู่นะครับ หน้าจอสีดำนะครับ เดี๋ยวผมไปแจกตัวคนดูนะ คนนี้คนดูครบเอ่อ ผู้ติดตามครบสองร้อยหกสิบสองแล้วนะ ผู้ติดตามครบสองร้อยหกสิบสองแล้วนะ เออ ใช่ เพิ่มมาหนึ่งคนเองนะ <laughs> ใน TikTok ไอ้ในใช่ใน TikTok มาเยอะแล้วนะ อีกแปดสิบคน อือฮึ อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มามามาเดี๋ยวรอแจกตัวน้องจ่ายศูนย์แปดใช่ไหม เอาไปเลย เอาตัวไปเลย ข้อหาทำ damage ได้ที่หนึ่งของการลงอีเวนต์ นี่ ที่ เออ ตัวธรรมดาครับ ตัวธรรมดา ตัวหกดาวจ้า ตัวหกดาวอยู่ไหนอะน้องแบงค์อยู่ไหนอะแบงค์ศูนย์แปดอะ เหมือนเรียกตัวเองยังไงไม่รู้ว่ะ <laughs> อืม น้ำหก แบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ โอเค โอเค เอาไปเลยครับหนึ่งตัวหัวส้มนะฮะ หรือเจ้าตัวนี้ดี หรือเจ้าตัวนี้ด้วย <laughs> เอาหัวส้มไปแล้วกันนะครับ ตัวหายากนะ damage เยอะนะครับหกดาวนะจ๊ะ โอเค แจกไปแล้วจ้า แจกอีก แจกอีก ผู้ติดตามครบ หกพันสามร้อย แจกอีก ผู้ติดตามครบ สามร้อย ใน YouTube แจกอีกนะครับ แจกให้ยับ แจกให้ยับนะครับ